สวัสดีครับ พบกับ Iron James Channel ครับ วันนี้ช่างเจมส์พามาดูรถช่างเจมส์ครับผม นี่ครับ Strada 2005 ครับ Mitsubishi Strada 2005 เครื่องธรรมดาครับ ไม่มีเทอร์โบครับ นี่รถของช่างเจมส์ครับ อาการของรถ คันนี้คือ เหยียบแล้วมันรถไม่วิ่งนะครับ มีแต่เสียงครับผมล้อไม่หมุน ทนอยู่นานเหมือนกันครับผม ก็เลยให้ลูกพี่ช่างจอยมา จัดให้เลย อันนี้ก็เลยยกคลัตช์ ยกเกียร์ลงมาเลยนะครับ ปรากฏว่า คลัตช์หมด นะครับ นี่ครับแผ่นคลัตช์ เกลี้ยงเลยครับ รถซื้อมือสองมาได้ประมาณสักปีกว่าๆครับ ของเจ้าของเดิมน่าจะไม่ได้เปลี่ยนเลย นี่ก็หมดเกลี้ยงเลยแผ่นคลัตช์นะครับ นี่ครับ เหยียบไม่ขึ้นครับอาการนี้ ดูก่อนนะครับช่างรื้อออกมาแล้ว นี่กำลังจะประกอบแล้วนะครับ นี่ประกอบแล้ว คลัตช์หมด นี่หวีนี่ต้องเปลี่ยนก่อน ชุดมันต้องเปลี่ยนเนาะเนี่ยครับเปลี่ยนยกชุดเลยนะครับผม ได้ครับเนี่ยครับ โอ้ครับช่างบอกเลยต้องเจียไฟวินด้วยนะครับ เจียไฟวินด้วยเดี๋ยวไม่โอเคครับเดี๋ยวลื่นเหมือนเดิม นี่ชุดนี้ก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนทั้งชุดเลยทั้งคลัตช์เป็นชุดคลัตช์ทั้งหมดเลยครับ นี่ ประกอบแล้วครับประกอบแล้ว นี่เกียร์ เหยียบเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้น โอ้โหเนี่ยอาการมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ครับ แฉะมากเลยท้องเครื่อง เป็นไรครับเย็นฉ่ำดิ แฉะๆอย่างนี้แหละ <laughs> โอเคครับ นี่ครับห้องเกียร์นะครับผม ก็ Mitsubishi Strada 2005 ครับก็ของเพื่อนๆในกลุ่มถ้าคนไหนมี อาการแบบนี้ก็ลองตรวจเช็คดูคลัตช์ได้นะครับผมของช่างเจม ไม่เหลือแล้วครับวิ่งงานทุกวันเลย เหยียบไม่ได้ทันใจเลยนะครับ ครับ เปลี่ยนใหม่เลยจบ นี่ครับช่างก็ถอด เพลา กลาง นะครับ อันนี้ก็ถอดแล้วครับนี่ครับก็ให้ช่างตรวจเช็ค พวกกากบาท ครับผมของ เพลาขับครับผมเดี๋ยว ลองเช็คดูนะครับว่า ใช้ได้อยู่นะครับผม มันยังไม่ได้สั่นนะครับไม่มีคลอนไม่มีสั่นเลยนะครับผมลองยก ตัวพวกนี้เดี๋ยว ครับโอ้เกือบหลุดแล้วเนี่ยโอ้เกือบไป นี่ครับในช่างเช็คนะครับ อันไหนก็รื้อแล้วครับก็เช็คทีเดียวเลยครับผม พวกเพลาขับพวกลูกปืนนะครับนี่ครับ ตรงท้าย ครับ ธรรมดานะครับผมอันนี้ไม่ใช่ limited slip เป็นขับ2ครับ ท้าย ครับผม ก็ ถ้ามีอาการแบบนี้ก็เช็ค ดูที่คลัตช์นะครับ เหยียบยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับผม เหยียบมิดคันเร่งแล้วรอบฟาดขึ้นแล้วยังไม่ขึ้นเลย คันนี้ผม ทางช่างเจมได้ เพิ่มสแลกไอ ตัวอันนี้นะครับ ตรงเตงครับตรงเตง นี้ใช้บรรทุกครับเพิ่มตรงเตงสูงอยู่อีก2ตรงเตง7นิ้วมั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ให้ช่างใส่ตรงเตงให้7นิ้วก็ให้มันสูงขึ้นหน่อยหนึ่งครับเพราะว่ารถคันนี้ใช้บรรทุกค่อนข้างหนักเลยก็ให้ก้นกระดกไว้ก่อน เวลาบรรทุกจะ แข็งแรงครับผม เน้นบรรทุกครับคันนี้ใช้งาน ครับผมเดี๋ยว นี่นะครับ ครับในช่วงล่างก็ โช้คติดมาเป็นของ Profender นะครับนี่ซื้อมือสองมา ครับท่อ ก็ เดิมๆนะครับหม้อพักหม้อพักก็นี่ครับ มิซูอยู่เลยนะครับนี่ ท่อก็ รุ่นนี้มีท่ออ่อนด้วยนี่ครับ นี่แต่รุ่นนี้ไม่มีแคทนะครับ มีหรือไม่มีไม่รู้เนี่ยอันนี้เขาตัดก่อนครับเนาะ เขาตัดออกไปนี่เนาะ
แบบนี้
เนาะ ครับอย่างมูเนี่ยครับ เป็นรอยตัดไม่รู้เป็นรอยอะไรนะพี่ โอเคครับ เดิมๆนะครับไม่ได้เสริมแหนบครับ ใช้บรรทุกอยู่ประมาณสักตันนึง ทุกเหล็กครับผม โอเค กระทะล้อก็นี่ครับล้อก็เป็นกระทะนะครับกระทะขอบ16ครับผม นี่เป็นกระทะขอบ16นิ้วครับ ออฟเท่าไหร่ไม่รู้แต่มีออฟด้วยนะครับจำไม่ได้ยาง215 70 R16 นะครับหน้า กำลังสวยแล้วครับบอกแบบล้นๆนิดๆครับเนี่ยครับ ล้นนิดๆนะครับแต่ไอ้แม็กชุดนี้เราไปใส่ของ อีซูอีกคันนี้ไม่ล้นนะครับใส่มิซูคันนี้ล้น เปลี่ยนทั้ง4ล้อเลยครับ ก็ค่ากระทะก็ประมาณวงละ 2,000 4 วงก็ 8,000 นะครับ ยางอีกเส้นละ 2,000 ก็ตกอยู่ก็หมื่นกว่าครับผม ทีเดียว ครับรถใช้งานครับรถใช้งาน นี่ครับ Mitsubishi Strada 2500 เดี๋ยวถ้า เปลี่ยนเสร็จเดี๋ยวไปลองรถด้วยกันครับ ว่า มันจะเหยียบดีขึ้นไหมโอเคครับ ครับเรียบร้อยครับผมก็หลังจากที่ ส่งซ่อมเปลี่ยนชุดคลัตช์ใหม่ เรียบร้อยครับเดี๋ยว มาลองกันว่า มันจะดีขึ้นไหมนะครับว่าวันนี้ก็ทางทีมงานช่างเจมส์ก็ไปติดมุ้งลวดกัน เดี๋ยวเราจะมี ผู้กล้าลองมากับเรา3 คน 4 คนนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาลองนะครับว่า อัตราเร่งดีขึ้นไหมรถดีขึ้นไหมนะครับผมก็วันนี้ก็อาศัย ทดสอบกับ การขนของไปติดงานเลยวันนี้ นะครับเดี๋ยว มาลองขับมาครับผมนี่เดี๋ยวนะครับผมดูครับผม นี่ เกียร์สองครับเกียร์สองเกียร์สองเกียร์สอง นี่ครับนี่ ครับอัตราเร่งครับเมื่อก่อนนี่เหยียบจนมิดคันเร่งครับล้อไม่หมุน นี่เปลี่ยนคลัตช์ใหม่ครับ 3,000 รอบ นี่ครับ 2,000 รอบวิ่งที่80ครับนี่ครับ เมื่อก่อนนี่ 3,000 รอบวิ่งได้สัก40เนี่ยแหละครับผม ดูครับดู ครับพุ่งครับรถพุ่งครับ นี่ครับ เปลี่ยนคลัตช์ใหม่ครับผม นี่เกียร์สี่ครับเกียร์สี่เกียร์สี่ ดูเกียร์ห้าครับเกียร์ห้าเกียร์ห้าโอ้ยครับ200โอ้ยไอ้ เนี่ยครับตัวเข็มที่มันสั่นนี่มันเป็นเข็มไมของเทียมนะครับถ้าของแท้นี่ไม่สั่นครับเพราะ ช่างเจมไม่มีตังค์ครับก็เลยเปลี่ยนของเทียมครับ เนี่ยครับของเทียมมันจะสั่นๆอย่างนี้นะครับผมถ้าเป็นแท้จากศูนย์เนี่ยไม่สั่นนะครับนี่ สั่นก็ใช้ได้ครับอย่าไปมองมันครับ มองข้างหน้าเอา <laughs> มองไม่ได้ครับมองมันสั่นตาลาย นี่ครับ ดีขึ้นเยอะเลยครับ จากเมื่อก่อนที่รถมันเหยียบไม่ขึ้นนะครับ กินน้ำมันมากเลยตอนนี้ก็วิ่งสบายแล้วครับวิ่งงานแต่ตัวนี้มันเป็นเครื่อง 2,500 นะครับ 2,500 ไม่มีเทอร์โบครับผมเครื่อง 2,500 ไม่มีเทอร์โบก็ประมาณว่ามันจะ ไปเรื่อยๆของมันนะครับผม เนี่ยครับวิ่ง 2,100 แล้วอันนี้ไมล์มันเพี้ยนครับ วิ่งอยู่ 2,000 หน่อยๆวิ่ง100แล้วผมยิงจับ GPS นะไม่ถึง นะครับ เนี่ยครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนจะอยู่ในกลุ่มนะครับมีอาการรถที่เหยียบไม่ขึ้นก็ลองตรวจเช็คคลัตช์นะครับผม ก็มันมีส่วนทำให้รถ แรงไม่แรงก็ตรงนี้นะครับผมเราใช้บรรทุกใช้งานอยู่ทุกวันนะครับ ก็มีโอกาสที่จะสึกหรอรถอายุ ไป20 กว่าปีแล้วครับ เหยียบโอ้สุดยอดเลยครับผม นี่ครับ จริงๆไม่เพี้ยนครับจริงไม่เร็วขนาดนี้หรอกครับ นี่ครับ ครับสำหรับเจ้า Strada 2500ครับเครื่องธรรมดานะครับผมก็ วันนี้ก็ช่างเจมส์ก็ขอ แค่นี้ก่อนนะครับผมมารีวิวให้เพื่อนๆดูครับผมก็ ถือว่าโอเคครับเปลี่ยนคลัตช์ใหม่แล้วเหมือนได้รถใหม่ครับผม รถราคาหลักหมื่นครับ โอเคครับผมครับสวัสดีครับผม
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากติดตามช่อง Iron James Channel ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ